สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายดวงก็เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไพ่ของชาวธนูนะคะ คุณได้ไพ่เดท Queen of Swords นะคะ Knight of Cups หันหน้าไปทางเดียวกันหมดเลยนะคะ Judgment ค่ะ สี่เหรียญ Ace of Wands นะคะ สี่ดาบ แล้วก็ The Empress นะคะ มีไพ่ธาตุลมและไพ่ธาตุน้ำเข้ามา ธาตุลมได้แก่ชาวกุมนะคะ เมถุนตุล ธาตุน้ำได้แก่มีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ เอามุมคนโสดก่อนเนาะ มุมของคนโสดนะคะ คุณเพิ่งเลิกรากับใครสักคนมา เพิ่งเลิกรานะคะ อกหักหรือเลิกกับแฟนต่างๆก็ตาม คุณมุ่งหน้าต่อเลย คุณสู้ชีวิตนะคะ คุณไม่ยอมที่จะ แบบว่าเสียใจนานอะไรอย่างนั้นนะคะ และอีกอย่างก็คือว่า มีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามา มีโอกาสด้วยที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ มีคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณและคนคนนั้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างถูกใจคุณด้วยนะคะ แน่นอนคนโสด อาจจะไม่ต้องโสดอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วว่าแบบคือตัวคุณอะไม่อยากที่จะจม ไพ่บอกว่าการยึดติดนะคะ สี่เหรียญ การยึดติด การหึงหวง การแบบ แบบว่าเก็บไว้หมดทุกอย่างเนี่ยนะคะ คุณไม่ต้องจำเป็นที่ต้องเก็บความทุกข์เก็บความคิดทุกอย่างไว้กับตัว เครียดหรือคิด อ่า คิดมากต่างๆนะคะ ปลดปล่อยมันออกไปบ้าง นะคะ ปลดปล่อยมันออกไปบ้าง หรือคุณคิดว่าเนี่ยตั้งแต่นี้ต่อไปอ่ะ ฉันพยายามที่จะปลดปล่อยชีวิตของฉัน แล้วไปเจออะไรใหม่ๆนะคะ ไปเจออะไรใหม่ๆ ก็มีโอกาสมากๆที่คุณจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรัก จะมีคนมาชอบพอคุณ จะมีคนเข้าหาคุณ มาแอบชอบคุณนะคะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ และก็มีโอกาสด้วยที่คนเนี้ยที่เข้ามาเนี่ย เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า เข้ามาเติมเต็มชีวิตให้คุณ เข้ามาเติมเต็มความรัก เข้ามาเติมเต็ม ให้มันแบบสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ จากการงานนะคะ การเงินที่มีอยู่แล้วเนาะ แล้วอันนี้ก็คือจะมีความรักเข้ามาด้วย ก็คือจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างโชคดี หรือถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็จะได้นารีอุปถัมภ์ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คือว่าก็จะมีคนที่แบบดูแลคุณได้อะเข้ามานะคะ support คุณทั้งงานเงินความรักต่างๆนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณนะคะ สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ไพ่สี่ดาบขึ้นมา มันก็ไม่ใช่ไพ่ร้ายอะไร นะคะ มันไม่ใช่ไพ่ร้ายอะไร ขอเพียงคุณต้องสู้ชีวิตต่อไปเท่านั้นเอง อย่าทิฐิใดๆนะคะ อย่าทิฐิใดๆ สี่ดาบก็คือ อย่าเร่งรีบนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป หรือ ไพ่กำลังบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมีคนเข้ามาค่ะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้เลวร้าย ไม่ได้ดีแบบ หวานโรแมนติกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดูใจไปเรื่อยๆอะค่ะ ศึกษากันไปเรื่อยๆ ไม่เร่งรีบ ค่อยๆ ไปแบบ step by step ไปทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้กันไปมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่มีคู่ปัญหาก่อนหน้านี้มันก็ได้จบปัญหาเหล่านั้นไปแล้วนะคะ และมีการแบบได้รื้อฟื้น ขึ้นมาใหม่ ก็คือก็ยังรักกันอยู่นั่นแหละนะคะ ก็ยังมีความรักให้แก่กันอยู่ มีการที่จะได้เริ่มต้นด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งกับคนรักของคุณนะ อืม กับคนรักของคุณนะคะ อะไรที่มันจบก็คือจบ ปัญหาที่มันจบก็คือเคลียร์กันจบไปแล้วนะคะ ขอแค่คุณเนี่ยอย่ายึดติดอยู่กับอดีต อย่ายึดติดอยู่กับปัญหาที่มันเคยมาเนี่ย มันไปแล้วก็คือปล่อยมันไปกับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ให้อภัยนะคะ แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ต้องยึดติด แล้วก็ไม่ต้องยึดติดกับคนรักของคุณมากเกินไปนะคะ ให้อิสระเขาบ้าง ปลดปล่อยเขาบ้าง หรือว่า คุณอาจจะต้องการอิสระบางอย่าง ทางความคิดหรือทางความรู้สึกก็ตามจากคนรักของคุณนะคะ แต่เขาก็จะให้คุณนะ อืม แต่ความสัมพันธ์ที่กลับมาเนี่ย กับคนรักเนี่ย มันอาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันยังนิ่งๆ เรียบๆ เรื่อยๆ ไปแบบชิลๆ นะคะ กลับมาดีนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แค่มันแบบไม่ได้หวือหวา ขนาดนั้นแบบว่าโรแมนติกหรือว่าจะต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นนะคะก็ดีไม่ได้แย่ นะคะ โอเคในมุมของคนรักของคุณเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ The Magician Page of Pentacles นะคะ ไพ่ Devil นะ สองดาบค่ะ ตัวเลือกทางเลือกนะคะ ห้าไม้เท้า Strength แปดดาบ แล้วก็ เก้าเหรียญนะคะ ฝั่งของเขาเนี่ย มีไพ่ธาตุดินขึ้นมานะคะได้แก่ชาวมังกรพฤษภกันนะคะ เอ่อเอามุมคนโสดก่อนนะคะคนโสด คนเก่า หรือจะมีในเรื่องของคนเจ้าชู้เนี่ยจะเข้ามานะคะจะไม่ได้มีคนเดียวที่จะเข้ามาจีบคุณหรือชอบคุณแต่จะมีในเรื่องของคนเจ้าชู้ด้วยนะคะสองจิตสองใจเนี่ย สองจิตสองใจทางเลือกนะคะความคิดคิดมากทางเลือกต่างๆหรือสองใจสองจิตสองใจความเจ้าชู้เลือกไม่ได้เนี่ยจะมีเข้ามานะคะจะมีคนหนึ่งที่จะเป็นประมาณเนี้ยเข้ามาเข้ามาแล้วก็อาจจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น นะคะหรือจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ตัวเลือกหรือว่าแบบความเจ้าชู้ของเขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันปวดหัวนะคะมีปากเสียงกันมีการทะเลาะกันมีปัญหากันในเรื่องนี้เพราะเขาเองอ่ะไม่ชอบให้ใครมาผูกมัดด้วยนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาผูกมัดเพราะคุณค่อนข้างเป็นคนขี้หึงและเขาเองก็ไม่ชอบอะไรที่ผูกมัดแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่แบบ ใจร้อนนะคะอารมณ์ร้อน เพราะว่าคุณก็ธาตุไฟในบางคนอาจจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างร้อนระอุในช่วงนี้บวกด้วยต่อให้คุณไม่ธาตุไฟเหอะอากาศร้อนๆเนี่ยกับเรื่องบางอย่างที่ทำให้หงุดหงิดมันก็ ระเบิดขึ้นมาได้ถูกไหม เออฉะนั้นก็ให้ใจเย็นๆดื่มน้ำเย็นๆนะคะใส่อุทัยทิพย์ลงไปหน่อยให้มีกลิ่นหอมๆแล้วก็ค่อยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเองไม่ชอบอะไรที่มันมายึดติด ขี้หึงขี้หวงไม่ชอบที่จะต้องอยู่ ในกรอบอืมนะคะเขายังรักอิสระของเขาอยู่นะคะเขายังรักอิสระของเขาอีกใจหนึ่งก็คือเขาก็กลัวเหมือนกัน คนเจ้าชู้เนี่ยก็กลัวเหมือนกันนะก็มีความระแวงเช่นกันที่จะต้องเจอกับความทุกข์หรือเจอกับใครที่ต้อง ทิ้งเขาไปอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มีความคิดมากในส่วนของเขาเช่นกัน ความคิดมากความเครียดบางอย่างที่เขาจะต้องเลือก เขาจะต้องเลือกระหว่างคุยกับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นในในระบบของคนคุยอ่ะนะคะ ยังไม่ได้คบกันนะ อันนี้คือในเรื่องของคนโสดแล้วก็มีคนคุยนะคะ เขาก็คิดมากมากเลยแหละว่าเขาจะเลือกคนไหนดี เขายังเลือกไม่ถูกนะคะ เขายังเลือกไม่ได้ เขาก็คิดกับเรื่องนี้ค่อนข้าง ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คุณสองคนยังตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะ เพราะมันมีไพ่เดวิลเข้ามาเป็นความรู้สึกลุ่มหลงอยู่ ยังมีพันธนาการที่ผูกระหว่างคุณสองคนเอาไว้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ย คือกับปัญหาที่มันผ่านมา ตัวคุณพยายามที่จะไม่ยึดติดนะคะ พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ กับคนคนนี้แหละ คนรักของคุณเนี่ย อีกครั้งหนึ่ง ให้ความรักมันเติบโตขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ในใจของเขาอ่ะ มันมีความคิดหลายๆอย่าง ความเครียดหลายๆอย่างเข้ามานะคะ อย่างที่บอกว่าความขี้หึงนะคะ ลดละเลิกนะคะ ลดละเลิกเนาะ ความขี้หึง เพราะเขาอ่ะไม่ชอบให้ใครมาคุมแจนะคะ หรือว่าแบบมาเยอะเกินไปบางทีต้องมีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง แต่ก็เข้าใจแหละบางอย่างบางคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าระแวงไปแล้วอ่ะ เออ มันก็เลยต้องนะนิดนึง อันนี้ก็เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ตัวเขาเองก็เครียดนะคะ เครียดเหมือนกัน กลัวที่จะต้องมีเรื่องทะเลาะเพราะว่ายังตัดสินใจบางอย่างไม่ได้ ไม่รู้หรอกว่ามันมี มันมีอะไรเข้ามา แต่ว่ามันเป็นในเรื่องของตัวเลือกหรือแบบทางเลือกอาจจะเป็นเรื่องของงานก็ได้ หรือเรื่องของที่บ้านก็ได้ที่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย แล้วเขาจะต้องเลือกต้องตัดสินใจ แล้วมันก็เป็นอะไรที่เขาเครียดมากๆนะคะ เขาเครียดมากๆ แต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดหรอก ก็อย่างที่บอกว่ามีการที่จะได้เริ่มต้นกับคนเดิมนะคะ คนที่มีปัญหากันอยู่ แต่ว่าเป็นในระบบของคนรัก มีความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะ โอเค ไพ่สรุปเลยนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ การเริ่มต้นใหม่ ขึ้นมาสองใบเลยนะคะ ห้าถ้วย แล้วก็หกถ้วย หกถ้วยขึ้นมาแบบ แม่เจ้า ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ การเริ่มต้นใหม่กับคนเก่านะคะ การเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า คนโสดมีโอกาสที่จะได้รื้อฟื้นกับคนเก่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามใบนี้ คนโสดมีโอกาสที่จะได้ได้ยินข่าวคราวของคนเก่านะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยคิดถึงคนเก่าในบางอารมณ์ ในบางความรู้สึกในบางโมเมนต์ อืม นะคะ ที่เขาเข้ามาในความคิดของคุณ เพราะคุณเองในที่นี้คนโสดก็ยังไม่ลืมหรอกคนเก่า ถึงแม้ว่าโอเคมันจะจบไปแล้ว อยากที่จะเริ่มต้นใหม่แล้ว อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่เข้ามาแล้ว แต่ในใจบางที ข่าวของคนเก่าเข้ามาทำให้หวั่นไหวนะคะเนี่ยการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าหรือการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ โอเคคลิปก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ